เพราะในชั้นแรกในการศึกษาพระธรรมเราพยายามมาปรับความรู้ความเข้าใจว่าที่สุดของการเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานอยู่ที่ไหนวิธีการเจริญมีกี่วิธีแต่ละวิธีเจริญว่าอย่างไรเจริญแล้วดีอย่างไรเจริญแล้วให้ผลเป็นอย่างไรเมื่อไหร่ถ้าจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นี้เป็นอย่างไรถ้าไม่เจริญแล้วเสียหายอย่างไรถ้าไม่เจริญปกติเราก็เจริญของเราอยู่แล้วอะเนาะแต่ทีนี้ถ้าเราไม่เจริญตามพระพุทธเจ้าแล้วเสียหายแค่ไหนถ้าเราเจริญตามพระพุทธเจ้าแล้วดีอย่างไรปรับความเข้าใจตรงนี้ให้เพียงพอ เพราะโอกาสที่เราจะเจริญได้วิธีการเหล่านี้ท่านบอกว่าเอกายโนมัคโคอายังภิกขเวสก็บอกว่าเอกายโนเนี่ยนะบอกว่าทางนี้เป็นทางสายเอกเนี่ยแปลว่ามีในศาสนานี้ศาสนาเดียวอย่างในวงการแพทย์เขาก็พิจารณาเรื่องผมขนเล็บฟันหนังวิจัยอย่างละเอียด แต่วิจัยเพื่อวิปลาส เพื่อส่งเสริมวิปลาสอย่างวันก่อน เขามีนักดองศพเข้ามาบอกว่า เขามีศพที่ดองแล้วเนี่ยนะวิจารณ์ศพแล้วอ่ะ เป็นยี่สิบสามสิบปีความงามก็ยังเหมือนเดิมหมายว่าเหมือนเพิ่งตายเนี่ยนะ มีศพเด็กอยู่คนหนึ่งเนี่ยนะแบบตายมากี่ปีแล้วก็ยังดูดีเลยนะยังเหมือนกับเพิ่งตายอีกคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งเนี่ยนะเป็นอายุพอมากพอสมควรแล้ว แล้วก็ได้รับการดองอย่างดี แบบเหมือนกับว่าเพิ่งตายว่างั้น นักดองศพทั้งหลายก็บอกว่าแม้ใฝ่ฝันเหลือเกินว่าอยากจะฝากผลงานแบบนี้ไว้สักชิ้นหนึ่ง นะให้คนตายอยู่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นเป็นความใฝ่ฝันของการเรียนรู้ทั้งหมดเพื่อให้ดูศพเนี่ยงามที่สุดเท่าที่จะงามได้แสดงว่าวิชานี้ไม่ได้ส่งเสริมอะไรส่งเสริมวิปลาสอย่างเดียวเพราะว่าแม้แต่ศพก็ยังให้ดูดีดูงามแล้วก็งามตลอดไปเนี่ยนะก็สนใจอยู่แค่นั้นน่ะแม้กระทั่งเรียนเรื่องโรคผิวหนังเรื่องอะไรทั้งหลายแหละก็เพื่อ เพื่อส่งเสริมวิปลาส วิชาชีพเราก็ยอมรับแล้วนะว่าเออเป็นการเลี้ยงชีพเป็นอะไรไปแต่โดยพื้นฐานทัศนคติจริงๆก็เพื่อส่งเสริม วิปลาสเนี่ยนะเมื่อส่งเสริมวิปลาสแล้วถามว่าจบลงที่ไหน ก็ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะพันถ้าตัวเองส่งเสริมเท่าไหร่ผู้นั้นก็ติดในรูปเท่านั้นบูชารูปเท่านั้นผู้ใดที่ติดข้องในรูปถามจริงๆว่าโลกนี้เนี่ยนะความทุกข์ทั้งมวลถ้าไม่มีรูปจะมีทุกข์ไหมอ่ะ ความทุกข์สารพัดเรื่องเลวร้ายสารพัดปัญหาสารพัดปัญหาเนื่องจากรูปทั้งนั้นเลยถ้าไม่มีรูปไม่มีทุกข์ แต่เนื่องจากมีรูปนั้นจึงมีทุกข์ปัญหาทุกเรื่องเนี่ยนะเอาเหอะ คิดดูเถอะไม่มีพ้นรูปขันธ์แม้แต่อย่างเดียว เกิดจากรูปทั้งนั้นเลยเนี่ยนะกองทุกข์ทั้งมวลเนี่ยถามว่านรกคืออะไร นรกก็คือที่ที่มันเตโชธาตุมันมีกำลังมากวายโยธาตุมันมีกำลังมากไอหอบดาบคมเหลาเป็นต้นก็คือปฐวีธาตุมันก็คืออนุภาพของดินน้ำไฟลมผู้ใดติดข้องในดินน้ำไฟลมผู้นั้นก็ไม่พ้นจากทุกข์พันคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือการพิจารณาการปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความสลัดคืนในปฐวีธาตุเพราะรู้ว่าติดข้องในปฐวีธาตุคือติดข้องในกองทุกข์ติดข้องในอาโปธาตุคือติดข้องในกองทุกข์ติดข้องในเตโชธาตุคือติดข้องในกองทุกข์ใช้คำว่ากองเลยนะไม่ใช่ทุกเดียวแสดงว่ามีเยอะมีท่วมทับไปหมดเลย ติดข้องในวายโยธาตุก็คือติดข้องในกองทุกข์ ทีนี้ถามว่าถ้าจะพ้นทุกข์คืออะไรก็ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายเพื่อการคลายกำหนัดหรือสละคืนปฐวีธาตุสละคืนอาโปธาตุสละคืนเตโชธาตุสละคืนวายโยธาตุได้ถ้าสละคืนได้ ก็พ้นทุกข์ได้สละคืนได้มันทำเป็นที่สละคืนของธาตุสี่จริงๆก็คือความดับปฐวีธาตุความดับเตโชธาตุวายโยธาตุพันผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์คือใคร นนะผู้ที่มีปัญญาก็คือรู้เหตุเกิดรู้ความดับ รู้อัสสาทะรู้อาทีนวะและก็รู้นิสรณะของมหาภูตรูปสี่ ผู้นั้นจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ก็มีหลักการอยู่อย่างไงในจูลนิเทศนี่บอกไว้เลย รู้เหตุเกิดรู้ความดับรู้อัสสาทะรู้อาทีนวะรู้นิสรณะของมหาภูตรูปสี่ มหาภูตรูปสี่ประกอบด้วยอะไรก็ดินน้ำไฟลมใช่ไหมดินมีเท่าไหร่ดินยี่สิบอาโปสิบสองเตโชสี่วายโยหก อันนี้นี่คือธาตุดินน้ำไฟลมแล้วธาตุดินน้ำไฟลมเกิดเพราะอะไรเกิด อวิชชาเกิดธาตุดินน้ำไฟลมจึงเกิด แต่ดินน้ำไฟลมเนี่ยเชื่อเหอะดินน้ำไฟลมในโลกนี้นะ ที่กายยาวาหนาคืบกว้างศอกของเรานี่แหละเราสนใจที่สุดเรารักที่สุดหวงแหนที่สุดให้ความสำคัญที่สุดไอ้ดินแผ่นดินทวีปอื่นมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนกี่หมื่นตารางไมล์ก็ช่างแต่เราไม่สนใจเท่ากับ ไอ้ยาวานาคืบกว้างศอกอะไรของเรานี่หรอกมันก่อนภูเขาไฟระเบิดเนี่ยนะ สัตว์ตายไปตั้งหลายตัวเนี่ยนะเราก็ภูเขาไฟมันจะระเบิดขนาดนั้นเราก็ไม่สนใจเท่ากับสิวเราแตกอันเดียวหรอก สิวถ้าแตกอันเดียวเนี่ยเราถือว่ายิ่งใหญ่กว่านั้นมากมายเนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะว่าความสำคัญในกายภายในเราให้ความสำคัญเยอะมากแล้วเหตุเกิดของกายเหล่านี้คืออะไรอะไรเป็นเหตุเกิดอวิชชาเกิดกายเหล่านี้จึงเกิดเพราะตัณหาเกิดกายเหล่านี้จึงเกิดเพราะกรรมเกิดเนี่ยนะกรรมนี่แหละที่แต่แต่งให้แต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันรูปกายที่แตกต่างกันก็เพราะกรรมนั่นแหละเกิดแล้วก็เพราะอาหารเกิดรูปกายเหล่านี้เกิดแล้วก็อาศัยอวิชชาตัณหากรรมและอาหารกายเหล่านี้ก็เจริญเติบโตขึ้นมาโดยลำดับอันนี้เป็นความเกิดของกาย ความเกิดของกายไม่ใช่เกิดในภพเดียวใช่ไหม กายเหล่านี้มีความเกิดในกี่ภพกายเหล่านี้เกิดในนรกก็ได้เกิดในเปรตก็ได้อสุรกายก็ได้เกิดในเดรัจฉานก็ได้กายของมนุษย์ก็ได้กายของเทวดาก็ได้กายของพรหมก็ได้ก็เพราะกรรมเป็นตัวจำแนกให้ภูตรูปเหล่านี้วิจิตแตกต่างกันไปสุดแท้แต่กรรม ถ้าดับอวิชชาตัณหากรรมเหล่านี้ได้ กายจะเกิดในนรกได้ไหมไม่ได้เกิดในเปรตอสุรกายเดรัจฉานได้ไหมไม่ได้เกิดในมนุษย์เกิดในเทวดาเกิดในพรหมโลกได้ไหม ไม่ได้ เพราะดับอวิชชาตัณหาอุปาทานและกรรมได้แล้ว แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะดับกันได้ง่ายๆใช่ไหม เพราะอะไรเพราะอัสสาทะในสิ่งเหล่านี้มัน สำนวนว่ายั่วยวนชวนใจยิ่งนักที่จะทำให้ติดใจเนี่ยนะ ตอนฟังเราบอกโอ้ย แต่ตอนเวลาอาหารดูเถอะเนี่ยนะ ชวนใจมากเลยนะแต่ยิ่งแบบอาหารที่โปรดปรานมากที่สุดเนี่ยเรียกว่ายั่วยวนชวนให้ แหมทำใจไม่ได้เลยนะรักษาอุโบสถไม่ได้ก็เพราะเหตุนี้แล้วว่างั้นนะถึงรักษาอุโบสถแหมต้องรีบกักตุนไว้ให้เต็มที่เลยอย่างเงี้ยนะเพราะเดี๋ยวตอนเย็นจะเดือดร้อน เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นที่เพลิดเพลินเป็นที่ติดใจเป็นที่ติดข้องใน ในรูปเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าอัสสาทะของรูป พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้ารูปเหล่านี้มีแต่โทษอย่างเดียวไม่มีใครติดหรอก ไม่รู้ใครจะติดไปทำไมใช่ไหมแต่เนื่องจากว่ามีอัสสาทะนี่แหละเนื่องจากว่ามีความน่าเพลิดเพลินนี่แหละ สัตว์ทั้งหลายจึงติดถึงข้อง แต่ถ้าหากว่ารูปทั้งหลายมีแต่ความน่าเพลิดเพลินก็ไม่รู้จะปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดทำไมถ้าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เราต้องการทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคิดทุกอย่างเป็นไปตามที่เราใฝ่ฝันยินดีน่าปรารถนาไปหมดไม่ได้เสียหายอะไรเลยไม่มีทุกข์มีโทษอะไรเลยเป็นไปอย่างที่ตัวเองฝักใฝ่พอใจทั้งหมดไม่รู้จะปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายไปทำไมแต่เนื่องจากสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ มีโทษสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีโทษโทษของรูปมีอะไรบ้าง จักขุโรโคโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคปากโรคทางช่องปากโรคศีรษะโรคคอโรคไล่ไปเถอะตรงไหนไม่มีโรคบ้างเพราะอวิชชาตัณหากรรมในรูปอวิชชาเนี่ยคืออะไร ก็คือไม่รู้เหตุเกิดความดับอาสาธาอาทีนวะนิสรณะของรูปเรียกว่าอวิชชาความเพลิดเพลินในรูปเรียกว่า ตัณหา ถามว่าถ้าจะทำกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอาศัยอะไรทำก็ทำในรูปนี่แหละ อาศัยรูปนี่แหละทำกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมเนี่ยนะพันอวิชชาตัณหากรรมก็อาศัยรูปนี่แหละทำกรรมพันกรรมเหล่านี้ให้ผลไปไหน ก็ให้ผลเพื่อให้มี ให้มีรูปนี่แหละการเกิดขึ้นแห่งรูปเรียกว่าความเกิดขึ้นแห่งชาติความดำรงอยู่แห่งรูปคือความดำรงอยู่แห่งชราแห่งโรคแห่งฝีแห่งลูกศรแห่งความลำบากแห่งกองทุกสารพัดอย่างเนี่ยนะ บุคคลเมื่อรู้เห็นอย่างนี้ก็ปฏิบัติเพื่อความสงบรูปปฏิบัติเพื่อความดับรูปถามว่าถ้ามีรูปกับดับรูปอันไหนดีกว่ากัน ดับรูปดีกว่าเนี่ยนะก็ถามว่าแล้วดีกว่านี่ดีกว่าอย่างไรก็เก็บสถิติจนเพียงพอจนกว่าคิดจะหลีกออกจริงอยู่ที่เราบอกว่าหลีกหลีกเนี่ยอาศัยคำสอนหรอก เออพระพุทธเจ้าหลีกแล้วดีเนี่ยเชื่อตามพระพุทธเจ้าหรอก แล้วก็วันหนึ่งเราคิดแค่แวบเดียวเอง ว่าเออหลีกออกนี่ดีแต่ว่าโดยระยะเวลานาทีเนี่ยนะคิดตามคำสอนอยู่ไม่กี่วินาที แต่ที่เหลือเนี่ยติดในรูปหมดเลย สมมติว่าคิดจะออกจากรูปสักครึ่งวินาที ที่เหลืออีกกี่ชั่วโมงล่ะ ทั้งหมดเนี่ยติดในรูปหมดเลยแล้วมันจะออกจากรูปได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไงพันจะต้องตามเห็นรูปแล้วก็ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดในรูปปฏิบัติเพื่อดับรูปผู้ใดปฏิบัติได้ตามนี้ได้ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้เพราะการเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ความดับแห่งรูป เรียกว่าเป็นความดับแห่งทุกข์รูปเหตุเกิดของรูปความดับรูปข้อปฏิบัติให้ถึงความดับรูปไอ้ข้อปฏิบัติที่ทำให้ถึงความดับรูปนี่แหละที่เราเรียกว่าสติปัฏฐาน เมื่อกล่าวสติปัฏฐานอันใดสัมมาปัฏฐานก็ชื่อว่ากล่าวแล้ว อิทธิบาทก็ชื่อว่ากล่าวแล้วอินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคก็ชื่อว่ากล่าวแล้วเพราะถ้าไม่มีโพธิปักขิยธรรมครบถ้วนเอาอะไรนำออกจากรูปได้เอา ถ้าไม่มีคุณธรรมคือโพธิปักขิยธรรมอย่างสมบูรณ์ตรงนี้ยกสติปัฏฐานขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ถ้ายกสติปัฏฐานขึ้นมาเป็นตัวอย่างปั๊บเนี่ยองค์มรรคอันนั้นแหละเป็นนิยานิกธรรมเป็นธรรมที่นำออกจากรูปถ้าไม่มีโพธิปักขิยธรรมอย่างเต็มเปี่ยมแล้วออกจากรูปออกกันได้ไหม เหมือนอย่างว่าความติดใจในรูปเนี่ยมันแหมมันร้อนแรงมาก มันยิ่งกว่าหนี้สินอีกนะหนี้สินเนี่ยแหมยังพอจ่ายคืนยังพออะไรกันได้แต่ว่าคนที่จะจ่ายหนี้สินแม้กระทั่งติดข้องเนี่ยนะอย่างติดหนี้ในโลกเนี่ยเอาพูดแบบโลกโลกเลยนะ คนติดหนี้ก็ติดหนี้เรื่องอะไรก็เกี่ยวกับเรื่องรูปทั้งนั้นแหละ ติดหนี้ในเรื่องรูปแม้กระทั่งจะแก้ให้หลุดพ้นจากหนี้แบบรูปรูปเนี่ยนะก็ยัง ยังยากแล้วถามว่าติดหนี้ทางใจล่ะเอา เอาคุณธรรมอะไรมาชดเชย สติปัฏฐานเนี่ยจึงเป็นตัวชดเชยความยินดีในรูป เพราะมันก็มีอยู่สองอย่างถ้าปฏิบัติเพื่อวัตตะก็คือตามเพลิดเพลินรูปปฏิบัติเพื่อออกจากวัตตะก็คือปฏิบัติเพื่อความ ดับรูป เมื่อกี้เราสวดนะจริงๆอ่ะที่เราสวดเมื่อกี้เนี่ยเป็นการเจริญสติปัฏฐานอย่างหนึ่งนะถ้าใครเจริญตามนั้นจริง พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลาย เช่นนี้เป็นส่วนมากอันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปไม่เที่ยง เอาเหอะจริงๆเนี่ยวันๆหนึ่งเนี่ยนะเราว่ารูปเที่ยงกับรูปไม่เที่ยงอันไหนมากกว่ากัน ตอนสวดมนต์แล้วรูปไม่เที่ยงที่เหลือเที่ยงหมดเลย ไม่กล้าไปคิดแม้กระทั่งว่าไม่เที่ยงด้วยนะกลัวมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเข้าเอา ไม่กล้าคิดนะว่ารูปไม่เที่ยงนะเช่นตาไม่เที่ยงหูไม่เที่ยงจมูกไม่เที่ยงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเป็นการแช่งถ้าเกิดมันบอดจริงจะว่ายังไงมันต้องเที่ยงสิใช่ไหมก็คือนั่นแหละพวกทิฏฐมงคลมุตตะมงคลอะไรมงคลตามเข้ามาอีกเยอะแยะ ที่เรียกว่าไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนให้เห็นว่าตามเห็นโดยความไม่เที่ยง ตัวปัญญาที่ตามเห็นนั่นแหละคือนิยานิกธรรม ธรรมที่นำออกจากทุกข์ข้อปฏิบัติที่นำออกจากทุกข์ถ้าเราติดตาเนี่ยนะสมมติว่าตามเห็นรูปโดยความเป็นของเที่ยงความเห็นอันนั้นนำไปไหน นำไปสู่กองทุกข์ แล้วต้องพยายามยอมรับสภาพที่เป็นจริงเสมอของรูปว่ารูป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 โดยศัพท์แปลว่าอะไร รูปณลักษณะแตกสลายเราจะอ้อนวอนขอให้ยั่งยืนขอให้ยั่งยืนยังไงมันก็สลายเพราะความหมายของรูปที่แท้จริงคือความแตกสลายเมื่อรูปแตกสลายเราจะอ้อนวอนให้มันยั่งยืนมันก็สลายจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่แตกสลายมันก็สลาย หมายความว่าถ้าเราหลอกหลอกมันก็สลายถ้าเราเห็นตามความเป็นจริง มันก็สลาย ไอเราเห็นเนี่ยเห็นโดยวิปลาสใช่ไหมแต่ไม่ได้เห็นตามสภาพที่เป็นจริงอ่ะแล้วจริงแท้ของเขาคืออะไร ความจริงแท้ของรูปทุกรูปก็คือ ชาติปิทุกขาความเกิดขึ้นของรูปทุกรูปความเกิดก็เป็นทุกข์ความชราของรูปก็เป็นทุกข์ ความเจ็บป่วยเบียดเบียนบีบคั้นของรูปแต่ละรูปก็เป็นทุกข์ความแตกทำลายของรูปเหล่านั้นก็เป็นทุกข์รูปเหล่านี้เป็นเหตุแห่งโศกะถ้าเราจะโศกนะเราโศกเรื่องอะไร ก็เรื่องรูป อ่ะนะโศกะปริเทวะเนี่ยถ้าจะบ่นก็บ่นเรื่องอะไร ก็เรื่องรูปอย่างนั้นแหละถ้าเราทุกข์กายเนี่ยก็เพราะอะไรก็รูปเองแหละเสียใจก็เสียใจเรื่อง รูป คับแค้นใจอึดอัดใจเครียดภายในอึดอัดก็เพราะเรื่องอะไร เรื่องรูปเช่นเขาไม่ยิ้มให้เราเราก็เดือดร้อนแล้วป่วยให้ได้แล้วใช่ไหมบางคนนี่เป็นเอาขนาดนั้นนะเป็นเอามากเลยแค่เขาไม่ยิ้มให้แค่นั้นแหละโอ้ยป่วยเครียดอยู่ครึ่งวันพอเขายิ้มนะที่เหลือดอกไม้บานไปทั้งบ้านหมดเลยนะแต่ถ้าเขาไม่ยิ้มให้แค่นั้นแหละหบไปครึ่งวันเลยไงนะอ้าวก็นี่แหละอิทธิพลของรูปมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสก็เพราะรูปเราบอกว่าเราเจอของที่เราไม่ชอบเจออะไรก็เจอรูป พลัดพรากจากของที่เราชอบที่สุดก็คือพลัดพรากจากอะไร ก็พลัดพรากจากรูป ปรารถนาเราไม่ค่อยสมหวังสักทีก็ปรารถนาอะไร ก็ปรารถนารูป โอ้ยติดข้องในรูปมากมายขนาดนี้นะแสดงว่าถูกรูปครอบงำแล้ว ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งรูปแล้วเนี่ยนะ ก็คิดจะปฏิวัติบ้างไหมเนี่ย ก็คิดจะปฏิวัติแล้วคิดจะก่อการกบฏแล้วใช่ไหมกบฏรูปแล้วมันไม่ภักดีต่อรูปแล้ว ภักดีต่อรูปขนาดไหนก็ไม่เห็นได้ดิบได้ดีเลยนะก็รู้แล้วว่าทำอย่างไรเนาะจะปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้วก็ดับรูปโอ้ยเราเป็นลูกมีพ่อมีแม่ใช่ไหมมีสรณะ มันเป็นผู้ที่มีสรณะก็ดูว่าพระพุทธเจ้าผู้ที่พ้นจากรูปแล้วท่านว่าอย่างไรท่านสอนอะไรท่านคิดอะไรเนี่ยนะเราก็ปฏิบัติเราก็คิดตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะคิดตามว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าแนะนำเนี่ยนำออกจากทุกข์ได้จริง แล้วพระพุทธเจ้าปกติสมัยพระองค์มีพระชนอยู่พระองค์สอนว่ายังไง รูปไม่เที่ยงแต่โดยพื้นฐานจริงๆนะ โดยพื้นฐานเนี่ยถ้าเราเราจะคิดตามพระพุทธเจ้าเนี่ยเราต้องยอมรับโดยสามัญญสำนึกโดยโดยสัญญาของเราแบบเข้าใจแท้ๆเลยว่าเมื่อเห็นรูปปั๊บชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาสสัมปโยคฆทุกวิปโยคทุกปรารถนาไม่สมหวังก็คือทุกข์แล้วก็ต้องยอมรับสภาพแบบนี้โดยสามัญญสำนึกแท้จริงว่าเออมันเป็นอย่างนี้จริงๆถามว่าเราพร้อมจะคิดแบบนี้ไหม พร้อมที่จะมีสามัญญสำนึกจริงๆแบบนี้ไหมแต่จริงๆแล้วลึกๆจริงๆเราไม่มีสามัญญสำนึกอันนี้นะ เอาจริงๆนะจริงๆสามัญญสำนึกที่แท้จริงเราไม่คิดความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ ดูจากอะไรไหมโอ้ดูเด็กน่ารักดี ดูเด็กน่ารักดีใช่ไหมคิดเนื่องเออก็คือถ้าคิดถึงคำสอนได้เมื่อไหร่นั่นแหละคือเราต้องแยกให้ออกว่าพื้นเพความคิดแท้ๆของเรานี่คืออะไร ตอนที่เรามีคำสอนตอนที่ไม่มีคำสอนเนี่ยคิดแตกต่างกันอย่างไร ก็ต้องมาแยกแยะว่าคิดแบบคิดตามคำสอนกับคิดนอกคำสอนเป็นอย่างไรตรงนั้นเราก็จะพอมีสารณะและเริ่มเห็นสารณะแล้วถามว่าเมื่อใดเนาะเราจะมั่นคงอย่างนี้ เมื่อใดที่จะมั่นคงเห็นว่าความเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นความเกิดแห่งกองทุกข์ถ้าความดับแห่งรูปเป็นความดับแห่ง กองทุกข์เห็นผู้ใดตามเพลิดเพลินรูปผู้นั้นห่างนิพพานผู้ใดตามเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดในรูปก็เป็นผู้ที่ใกล้นิพพานพันธรรมที่ควรเจริญก็คือสติปัฏฐานสติปัฏฐานเนี่ยนะโดยสรุปกายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือ ไม่เผลอว่ารูปขันธ์เป็นสุภะในที่สุดของการปฏิบัติการเจริญตัวนี้คือเพื่อความไม่เผลอว่าเป็นสุภะทีนี้ถามว่าถ้าจะให้เห็นว่ารูปเป็นอสุภะอยู่เสมอ อยู่ด้วยกรรมฐานอะไรดีก็ไปคิดเอาแล้วกันในสิบสี่วิธีเนี่ยไอ้ตัวไหนที่จะทำให้เราไม่เผลอว่ารูปขันธ์เป็น สุภะ